สวัสดีครับ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด มีเรื่องด่วนมาบอกมาแจ้งชาวไร่อ้อยครับ ทำสามข้อจึงจะได้เงินค่าตัดอ้อยสดตันละ หกสิบเก้า บาทนะครับ เริ่มโอน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นี้ นะครับ ก็มีข่าวออกมาแล้วครับว่าจะมีการโอนเงิน ช่วยตัดอ้อยสดนะครับ ตันละ หกสิบเก้า บาท โอน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นี้เข้าบัญชีธนาคารธกส ชาวไร่อ้อยที่มีสิทธิ์จะได้เงินนะ จะต้องเป็นผู้ขึ้นทะเบียนปลูกอ้อยกับกระทรวงอุตสาหกรรมเอาไว้แล้ว และมีบัตรขาวด้วยนะครับ แล้วก็มีบัญชีธนาคารธกส บัญชีเล่มแดงหรือเล่มเขียวก็ได้ที่บัญชียังเดินสะพัดอยู่นะครับ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้จะมีการเริ่มโอนรอบที่หนึ่งให้ นะครับ แต่ทีนี้ มีเรื่องด่วนที่จะต้องทำใครยังไม่ทำต้องทำ ทำสามข้อนี้จึงจะได้เงินนะครับ ดูรายละเอียดครับ ขอบคุณข้อมูลจากเพจโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยซึ่งขึ้นข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะครับ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เราทำคลิป โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนี่โพสต์ข่าวนี้ก่อนเราทำคลิปประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เพจโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยบอกข่าวพี่น้องชาวไร่อ้อยว่า พี่น้องชาวไร่อ้อยที่ได้สิทธิรับเงินช่วยเหลือค่าตัดอ้อยสด หกสิบเก้า บาทต่อตัน มีงานสามเรื่องต้องทำคือ ยืนยันตัวตนแอปทางรัฐ อันที่หนึ่งก็คือพี่น้องใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐไว้ในเครื่องโทรศัพท์ต้องดาวน์โหลดและติดตั้งแอปทางรัฐไว้ในเครื่องโทรศัพท์และยืนยันตัวตนเข้าใช้งานแอปทางรัฐให้ผ่านนะครับ เป็นข้อหนึ่ง ในทั้งหมดสามข้อต้องทำให้ครบสามข้อจึงจะได้เงินนะครับข้อสองครับ ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนกับระบบโปรแกรมสอนอ อันนี้เขาบอกว่าต้องไปยืนยันตัวตนที่โรงงานน้ำตาลนะ หรือสถานที่ที่ไปทำบัตรขาวนั่นแหละพี่น้องประชาชนที่ปลูกอ้อยและลงทะเบียนปลูกอ้อยทำบัตรขาวที่ไหน ก็ไปทำที่นั่นแหละครับ นะโรงน้ำตาลนะ อันที่สาม ลงทะเบียนสมาชิก กับ ระบบลูกค้าของกระทรวงอุตสาหกรรม โอ้งงมันหลายอย่างจังเลยเอาละครับมีสามอย่างต้องทำนะครับ หากพบปัญหาอะไรขอให้ติดต่อโดยตรงกับเจ้าหน้าที่ของโรงน้ำตาลที่ท่านขายอ้อยนั่นแหละครับติดต่อนะครับสำหรับในวันหยุด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมและ ยี่สิบแปด กรกฎาคม มีโรงงานน้ำตาลบางแห่ง ได้จัดเจ้าหน้าที่บริการช่วยเหลือการลงทะเบียนอย่าลืมเอาโทรศัพท์และบัตรประจำตัวประชาชน มาด้วย วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ทางสอนจะมีการโอนเงินผ่านบัญชีธกสของชาวไร่ ดูจากเลขในระบบลูกค้ากระทรวงอุตสาหกรรม พบว่ามีอัตรา คนเพิ่มมากขึ้น คำนวณจากชาวไร่ได้สิทธิ หนึ่งแสนสองหมื่น ราย ก็เป็นสัดส่วนที่ยังลงทะเบียน ก็ยังมีสัดส่วนที่จะต้องลงทะเบียนอีกเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตอนนี้มีคนลงทะเบียน ในระบบ ในระบบ ทะเบียนลูกค้ากระทรวงอุตสาหกรรมนะ มีการลงทะเบียน หกหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ราย หลังมีประกาศจากสอนในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมานะครับ ก็ คือยังลงทะเบียนไม่ครบนะครับ ก็แสดงว่าวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี่จะได้ไปเฉพาะ จะได้เงินเฉพาะคนที่ ทำสามอย่างครบนะครับ ทำสามอย่างครบก็คือเดี๋ยวดูหนังสือก่อน เดี๋ยวจะเอาหนังสือ หนังสือที่สอนแจ้งไปยังผู้เกี่ยวข้องให้แจ้งชาวไร่อ้อยทราบนะครับมันมีสามข้อที่ชาวไร่อ้อยที่จะต้องทำ เดี๋ยวดูดูหนังสือตัวนั้นอีกครับ เป็นหนังสือที่สอนหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลนะครับ แจ้งด่วนที่สุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ไปถึงผู้เกี่ยวข้อง ให้แจ้งชาวไร่อ้อยให้ทำนะครับ โดยในหนังสือระบุว่า เอาย่อๆกันแล้วกันนะครับ เขาจะโอน หนังสือนี้ระบุว่า เขาจะโอนเงินรอบที่หนึ่งในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ค่าตัดอ้อยสดนะครับ เกษตรกรที่มีสิทธิ์ได้รับเงินจะต้องมีบัญชีธกส ก็คือเป็นบัญชีไม่โดนปิดไม่โดนล็อกนะครับพร้อมรับเงินนี่เกษตรกรชาวไร่อ้อยจะต้องมีบัญชีธกสนะครับและต้องทำเพิ่มอีกสามอย่าง หนึ่ง ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับคือสมัครใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐและยืนยันตัวตนให้ผ่าน เรื่องที่หนึ่ง และทั้งสามข้อต้องทำให้ครบนะครับ ข้อหนึ่งยืนยันตัวตนใช้งานแอปทางรัฐสองนำบัตรประจำตัวประชาชนมายืนยันตัวตนณสถานที่รับจดทะเบียนชาวไร่อ้อย และเขตบริการอ้อยและน้ำตาลทรายที่ หนึ่งถึงแปด อันนี้นี่นำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยและโทรศัพท์มือถือไปด้วยนะครับ ไปที่โรงงานน้ำตาลหรือถามสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โรงงานน้ำตาลข้อสองต้องทำนะครับข้อสามต้องสมัครสมาชิกระบบทะเบียนลูกค้า กระทรวงอุตสาหกรรม นี่แหละต้องถามโรงงานน้ำตาลครับว่าทำยังไงนะ ทั้งนี้เกษตรกรที่จะได้รับเงินโอนค่าตัดอ้อยสดจะต้องทำครบถ้วน ข้อหนึ่งถึงข้อสามนะครับ ใครทำยังไม่ครบถ้วนข้อหนึ่งถึงข้อสามจะยังไม่ได้รับเงินตามเงื่อนไขนะครับรายละเอียดสอบถามโรงน้ำตาลที่ท่านขายอ้อยด่วนครับและทำข้อหนึ่งถึงสามด่วนครับ ทั้งหมด คือเรื่องด่วนที่แจ้งชาวไร่อ้อยทำสามข้อ และแจ้งวันโอนเงินค่าตัดอ้อยสดรอบแรกสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกแปดเฉพาะผู้ที่ มีสิทธิ์และทำสามข้อครบถ้วนครับ สวัสดีครับ